กลยุทธ์ทำกำไรระยะยาวด้วย EA เทรดอย่างมั่นคงด้วยระบบอัตโนมัติ ในยุคที่เทคโนโลยีเข้ามามีบทบาทในตลาดการเงินมากขึ้น EA หรือ expert advisor ได้กลายเป็นเครื่องมือสำคัญที่นักเทรดใช้เพื่อสร้างผลตอบแทนอย่างยั่งยืน โดยไม่ต้องนั่งเฝ้าหน้าจอทั้งวัน แต่การใช้ EA ให้ประสบความสำเร็จในระยะยาวไม่ได้ขึ้นอยู่กับการเปิดบอทแล้วปล่อยทิ้งไว้เท่านั้น กลยุทธ์และการวางระบบที่ถูกต้องคือกุญแจสำคัญ สวัสดีครับ วันนี้ Channel EA เทรดทองคำมีเนื้อหาดีๆ มาแบ่งปันเช่นเคยครับ กลยุทธ์ทำกำไรระยะยาวด้วย EA เทรดอย่างมั่นคงด้วยระบบอัตโนมัติ หนึ่ง. เลือก EA ที่มีประวัติการเทรดที่น่าเชื่อถือ ก่อนใช้งาน EA ใด ๆ ควรตรวจสอบข้อมูลย้อนหลัง Backtest และสถิติการเทรดจริง Live Result ว่ามีความสม่ำเสมอหรือไม่ มีช่วง drawdown สูงหรือเปล่า และสามารถรับมือกับตลาดที่เปลี่ยนแปลงได้หรือไม่ สอง. ใช้กลยุทธ์ที่เน้นความยั่งยืน ไม่ใช่ความหวือหวา EA บางตัวอาจทำกำไรสูงในระยะสั้น แต่มีความเสี่ยงสูง เช่น Martingale หรือ Grid ที่เพิ่มล็อตขาดทุนเรื่อยๆ ซึ่งอาจทำให้พอร์ตพังในวันเดียว ในทางตรงข้าม EA ที่เน้นการคุมความเสี่ยง เทรดตามเทรนด์หรือตามสัญญาณทางเทคนิค แบบมีจุดตัดขาดทุน จะมีโอกาสอยู่รอดระยะยาวมากกว่า สาม. กระจายความเสี่ยงด้วยการใช้พอร์ต EA อย่าพึ่งพา EA เพียงตัวเดียว แนะนำให้จัดพอร์ต EA หลายตัวที่มีแนวทางการเทรดต่างกัน เช่นตัวที่เทรดตามเทรนด์ ตัวที่เทรด sideway และตัวที่เน้นข่าว เพื่อให้พอร์ตมีความสมดุลในทุกสภาวะตลาด สี่. บริหารเงิน Money Management อย่างมีวินัย การตั้งค่า lot stop loss และ take profit ควรสัมพันธ์กับขนาดทุนเสมอ อย่าโลภและอย่าเพิ่มล็อตเกินความจำเป็น การบริหารเงินที่ดีจะช่วยให้พอร์ตของคุณทนต่อ drawdown ได้อย่างมีประสิทธิภาพ ห้า. หมั่นตรวจสอบและปรับปรุงระบบอย่างสม่ำเสมอ ตลาดเปลี่ยนแปลงตลอดเวลา EA ที่เคยดีในอดีต อาจไม่เหมาะกับสภาพตลาดปัจจุบัน ควรตรวจสอบผลการเทรดทุกเดือน ดูว่า EA ยังคงทำงานได้ดีหรือไม่ และมีความจำเป็นต้องปรับพารามิเตอร์หรือไม่ สรุป การทำกำไรระยะยาวด้วย EA ไม่ใช่เรื่องของโชค หรือบอทเทพ แต่คือการวางกลยุทธ์ ควบคุมความเสี่ยง และปรับปรุงระบบให้เหมาะกับตลาดอยู่เสมอ หากคุณสามารถทำตามหลักการนี้ได้ การใช้ EA ก็จะเป็นเครื่องมือที่ช่วยสร้างรายได้แบบยั่งยืนให้กับคุณได้ในระยะยาว ถ้าคุณสนใจศึกษา EA เทรดทองคำที่ผมใช้อยู่ ทักหาผมได้เลยครับ Line at Ronnachai.